แจ้งแล้วนะครับสำหรับข่าวดีเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งทางเพจคอนเสิร์ตงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีได้ประกาศข่าวดีแล้วนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198นะครับ สืบเนื่องจากทางเพจได้แจ้งก่อนหน้านี้ งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี 2568 ท่านต้องการชมศิลปินท่านใดบ้าง ขอเสียงหน่อยครับ และแล้วสำหรับงานนี้ทางเพจได้แจ้งข้อมูลตามนี้นะครับ พื้นที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จะเปิดโอกาสให้นักร้องหน้าใหม่ที่มาจากสายประกวดได้มาเผยแพร่ผลงานอยู่เป็นประจำ โดยปกติจะเลือกมาจากรายการไมค์หมดหนี้ทางช่อง Workpoint หนึ่งท่าน และทางรายการดวลเพลงชิงทุนจากช่องวันอีกหนึ่งท่านครับ ปีนี้จากรายการไมค์หมดหนี้ช่อง Workpoint แฟนๆเชียร์กันมาหลายศิลปิน แต่ต้องเลือกเพียงหนึ่งศิลปิน หากมีไม่ตรงใจบ้าง อย่าว่ากันนะครับ โอกาสหน้ายังมีครับ และศิลปินจากรายการดวลเพลงชิงทุน ช่องวันจะเป็นใคร คอยติดตามนะครับ และยังได้ระบุตามโพสต์ว่า ศิลปินท่านแรกในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์2568 ไรอัลกาจบัณฑิต จะเป็นคิววันไหน คอยติดตามนะครับ และยังมีรายชื่อศิลปินที่ผ่านเข้ามาในการคัดเลือก และทางเพจได้แจ้งไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยไหทองคำ แอนอรดี บุ๊คศุภกาญจน์ และลูกชายไรอัลกาจบัณฑิต และรอฟังกันต่อไปว่า ศิลปินคนไหนจะเป็นคนต่อไปที่มาในงานนะครับ ในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์คนต่อไปจะเป็นใคร รีบส่งรายชื่อเข้ามาในทางเพจคอนเสิร์ตงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีด่วนเลยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ